จะพามาดูส่วนแรกก่อนนะฮะ ส่วนนี้จะเป็นฝั่งซ้ายของแม่น้ำแม่กลอง เริ่มจากตีนสะพานวัดบ้านโป่ง วัดแรกที่จะมาเจอก็จะเป็นวัดท่ามะเดื่อ เดี๋ยวว่างๆจะเข้าไปเก็บภาพบรรยากาศข้างในให้ดูกันนะครับ ก็วิ่งตรงเลียบแม่น้ำอย่างเดียวเลยนะฮะ แต่ละวัดก็อยู่กันไม่ห่างมาก อันนี้เป็นวัดที่สอง วัดตาผา เสร็จจากนี้ก็ขับต่อเรื่อยๆ ก็จะมาเป็นวัดใหญ่นครชุม ถึงทางแยกก็ตรงอย่างเดียวนะ ด้านขวาก็จะเป็นสะพานที่จะไปวัดมะขามกับวัดม่วง เจอทางแยกก็วิ่งตรงอย่างเดียวตอนนี้ อันนี้แยกที่จะเข้าสะพานวัดม่วง ก็ยังไม่ต้อง อันนี้ตรงไปก่อนนะ ก็จะมาถึงวัดหัวหินนะ ตรงนี้จะมีหลวงปู่ทวด อันนี้ก็จะมีคาเฟ่นะ สวนคุณนาย เป็นสวน เป็นคาเฟ่ในสวนมะพร้าว อยู่ริมแม่น้ำ ถัดมาก็จะถึง อันนี้จะเข้าเขตโพธารามแล้ว เดี๋ยวจะเลี้ยวซ้ายไปนิดหนึ่ง พาไปดูวัดบ้านหม้อ เดี๋ยวจะวนกลับนะฮะ เลี้ยวซ้าย ถ้าตรงขึ้นไปก็จะเป็นสะพานวัดสร้อยฟ้า ที่จะไปวัดสร้อยฟ้าฝั่งตรงข้าม เดี๋ยวเราใช้วิธีการเลี้ยวซ้ายไปก่อนนะ ตรงนี้ก็จะมีลานกางเต็นท์อยู่สองลานนะ ก็คือลานตาแจ้กับลานพี่กำนัน